สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเล่าข่าวกันนะคะ ว่าแต่เรามาเล่าข่าวอะไรคะพี่วา
อ่าวันนี้เราก็มาเล่าข่าวที่ข่าวก็ดังสำหรับตอนนี้เป็นข่าวที่มีพระสองท่านเขารีวิวของ แต่วันนี้เราไม่ได้มาตำหนิเขานะครับ
ก็เป็นข่าวที่พระสองท่านดังอยู่ในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็ วันนี้เราไม่ได้มาตำหนิเขาแต่เราจะบอกว่าการที่เราไม่ได้คนที่บวชเป็นพระเนี่ยบวชเพื่ออะไร วันนี้เราก็จะมาเล่าข่าวเล็กๆน้อยๆเอ้ยไม่ไม่เล็กน้อยๆนะครับ ข่าวดังตอนนี้
ทะเดน
อ่าคือสิ่งที่วันนี้ผมเอามาเล่าก็คือ อ่า คนในพุทธศาสนาบวชเป็นพระเพื่ออะไร อ่าสมัยก่อนนะมี ตอนนั้นคือตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพาน มีคนนับถือศาสนาอื่นเขาได้ มาถามพระสงฆ์ท่านหนึ่งว่า เอ่อ อ่าพวกท่านบวชบวชเป็นพระเพื่ออะไร อ่าพระสงฆ์จึง นำคำถามนี้กลับไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตอบกับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นว่า ถ้าเขามาถามอีกถ้าคนที่นับนับถือศาสนานั้นเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าคนที่นับถือศาสนาอื่นมาถามอีกให้เธอตอบกลับไปว่า อ่า พระ พระภิกพระภิกษุบวชเพื่อ ให้รู้ ให้รู้เรื่องทุกข์ รู้เรื่องให้รู้เรื่องเหตุของการเกิดทุกข์รู้เรื่องของการรู้เรื่องเหตุของการดับทุกข์แล้วก็รู้วิธีดับทุกข์ อืมใช่ครับ แต่เออ เปล่าครับไม่อะไร พอดีว่าติดคอ
อริใช่อริยสัจสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันคือ
อืม
อริยสัจสี่ สรุปก็คือ คนที่บวชเป็นพระต้องรู้สี่อย่างนี้หรือสี่ข้อนี้ก็คือต้องรู้อริยสัจสี่นั่นเอง ก็เอ่อข่าวนี้ก็คือเป็นข่าวที่พระ พระสองท่านนั้นคือเขามารีวิวของนั่นนะครับเป็นการ การอ่ารีวิวของนั้นเป็นการที่ถือว่าไม่สำรวมส่วนของนั้นก็ถือว่าเป็นกิเลส สำหรับพระภิกษุ นะครับนี่นะครับของ ของทุกนี้ทุกอย่างเป็น กิเลสหมดสำหรับพระภิกษุยกเว้นพวกเรา ยกเว้นแบบคนที่ไม่ได้บวชเป็นพระก็ เป็นเรื่องปกติสำหรับที่จะรีวิวของได้คือคนที่บวชเป็นพระต้องรู้อริยสัจสี่หรือสี่ข้อนั้น แล้วก็ปฏิบัติตามด้วยแล้วก็ ทำอริยสัจสี่นี้หรือรู้เนี่ยเพื่อดับกิเลสใช่ครับเพื่อดับกิเลสทั้งหมดไม่ทั้งหมดหรอก
ก็เราไม่ได้มาพูดว่าท่านว่าผิดหรือว่าถูกนะคะ เพราะว่าแต่มันเป็นการไม่สำรวม สำหรับผู้ที่บวชเป็นพระนะคะ
อ่ะสุดท้ายก็ฝากเพื่อนเพื่อนเพื่อนเด็กๆจากข่าวจากข่าวที่พระพระ สองท่านนะเขามารีวิวของอย่าไปว่าเขาอย่าไปตำหนิเขาแล้วก็อย่าไปด่าเขานะครับ และฝากเพื่อนที่ มีโอกาสที่กำลังจะไปเป็นพระก็อย่าไปทำตามนะครับ
ก็ ที่ถ้าเพื่อนๆแบบได้ดูข่าวสารแล้วหรือว่า ได้ ได้ข่าวสารมาจาก YouTube หรือข่าวทีวีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ควรตรวจสอบก่อนนะคะ
ให้แน่ใจก่อนที่จะเชื่อ
ใช่ค่ะ
มันแบบเต็มรูปแบบ เอาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ อย่างสุดท้ายก็ใกล้สอบแล้วนะคะ ก็ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมสี่ข้ออย่าลืมสามข้อที่หนึ่งล้างมือสองใส่แมสสาม แล้วนะล้างมือละใส่แมสแล้วก็เป็นระยะห่างงั้นวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ